สวัสดีครับ วันนี้เราจะสอนการทำ RESUME ด้วยโปรแกรม Microsoft Word ในการใช้กล่องข้อความในการทำนะครับ คลิกที่เมนูแทรกเลือกรูปร่างนะครับ เลือกกล่องข้อความที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วลากมาให้เท่ากับครึ่งหนึ่งของหน้ากระดาษนะครับ แล้วลากลงมาถึงล่างสุดเลยนะครับ จากนั้นนะครับคลิกขวาเลือกนำไปไว้หลังสุดนะครับ คลิกที่เมนูแทรกนะครับ เลือกรูปร่างนะครับ แล้วจากนั้นเลือกกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ เราจะทำเป็นเส้นนะครับ จากนั้นเติมสีรูปร่างนะครับ เลือกไม่เติมนะครับ จากนั้นนะครับเลือกความหนาของเส้นนะครับ ไปที่ระดับ6 point เลยนะครับ เลือกที่เส้นกรอบรูปร่างนะครับ ไปที่เส้นประนะครับ เลือกเส้นประเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ไปเลือกเส้นประนะครับ แล้วก็เลือกเส้นประตามใจชอบเลยนะครับ ไปที่เมนูแทรกนะครับ เลือกรูปร่างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วจากนั้นนะครับ เอาสีของรูปร่างออกนะครับ เหลือแต่เส้นกรอบนะครับ แล้วคลิกขวาเพิ่มข้อความนะครับ เราจะใส่หัวข้อ RESUME นะครับ ปรับขนาดของตัวอักษรนะครับ คลิกที่เส้นกรอบรูปร่างเลือกไม่เติมเส้นนะครับ ก็จะไม่มีกรอบนะครับ แล้วนำไปวางบนหัวข้อนะครับ ใส่สีตามใจชอบนะครับ ที่เมนูแทรกนะครับ แล้วเลือกแทรกรูปภาพนะครับ นำรูปที่เราต้องการจะนำมาเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็กดแทรกนะครับ คลิกที่เมนูตัดข้อความนะครับ แล้วเลือกข้างหน้าข้อความนะครับ รูปก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ย่อตามขนาดที่เราต้องการนะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่เมนูตัดกรอบนะครับ แล้วเลือก ตัดกรอบตามรูปภาพนะครับ เลือกเป็นวงกลมนะครับ จากนั้นนะครับใส่กรอบนะครับ ให้กับรูปภาพของเราตามใจชอบนะครับ ทำการคัดลอกนะครับ ข้อความนะครับ กล่องข้อความนะครับ เพื่อที่จะนำมาใส่ข้อความด้านล่างต่อไปนะครับ โดยการพิมพ์ชื่อและนามสกุลของเราในกล่องข้อความนั้นนะครับ จากนั้นนำเส้นมานะครับ คลิกที่เมนูแทรกเลือกรูปร่างนะครับ แล้วนำเส้นมานะครับ เส้นตรงนะครับ มาขีดเส้นนะครับ เพื่อแบ่งนะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับ เลือกสีนะครับ สีที่แตกต่างจากสีพื้นนะครับ จากนั้นนะครับ คัดลอกกล่องข้อความนะครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ เพื่อจะทำการใส่ไอคอนนะครับ ไปที่เมนูแทรกนะครับ เลือกไอคอนนะครับ แล้วเราก็ไปหารูปที่เป็นรูปคนนะครับ เพื่อเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็กดที่เมนูแทรกนะครับ จากนั้นนะครับ คัดลอกกล่องข้อความมาอีกครั้งนะครับ เพื่อที่จะสร้างหัวข้อต่อไปนะครับ โดยการพิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับ ลงไปนะครับ ต่อไปนะครับ คัดลอกข้อความขึ้นมาอีกหนึ่งหัวข้อนะครับ พิมพ์ address ลงไปนะครับ
ได้
จากนั้นนะครับ ไปที่เมนูแทรกนะครับ เลือกไอคอนนะครับ แล้วนำไอคอนที่เป็นรูปบ้านนะครับ มาแทรกเพื่อใส่ให้ข้อความดูน่าสนใจนะครับ จากนั้นคัดลอกกล่องข้อความขึ้นมาอีกหนึ่งกล่องนะครับนำมาไว้ด้านบนสุดนะครับ แล้วพิมพ์นะครับ การศึกษานะครับ จากนั้นนะครับคัดลอกกล่องข้อความขึ้นมาอีกหนึ่งกล่องนะครับ เพื่อที่จะแทรกไอคอนที่เป็นรูปเกี่ยวกับการศึกษานะครับ คัดลอกเส้นนะครับที่เรามีอยู่แล้วนะครับ มาวางใต้การศึกษานะครับ มันจะทำให้ข้อความดูเด่นและดูมีมิติขึ้นนะครับ แล้วทำการคัดลอกนะครับ เพื่อเพิ่มหัวข้อไปอีกตามที่เราต้องการนะครับ ว่าจะมีหัวข้ออะไรบ้างนะครับทำซ้ำเหมือนเดิมนะครับ ทำการบันทึกนะครับ โดยบันทึกเป็นนะครับไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ เลือกไฟล์นะครับเป็น PDF นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น RESUME นะครับ แล้วจากนั้นกดบันทึกนะครับ ก็จะแสดงไฟล์ที่เป็นภาพออกมาชัดเจนนะครับ สำหรับการสร้าง RESUME นะครับ ด้วยกล่องข้อความในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ก็ทำง่ายนะครับ หวังว่าทุกคนจะนำไปประยุกต์ใช้ในการทำอย่างอื่นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ